อ่ะมาเขาบอกว่าอะไรที่มันอยู่ในน้ำลึกๆมันมามันมักจะน่ากลัวจริงหรือเปล่าฉันว่านะแจ็คกี้น่ากลัวกว่าอีกอ่ะเราอะไปดูกันอ่ะ
เฮ้ย ฉัน ฉันนะโอ้ย จริง ว้าย มา
อุ้ยมันก็อยู่ได้
ว้าย
โอ้ my god
โธ่อันนี้น่ากลัวฉลาม
เฮ้ย
อี
เฮ้ยน่าเกลียดอะเธอ
อันนี้มันแบบมันเป็นเหมือนซาก ซากฟอสซิลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่มันมันตามมากับเหมือนเหมือนปลาตาโบอะเธอ
เฮ้ยเธอดูฟัน เธอดูเขี้ยวมันงงสิเขาบอกว่าฟันฉลามเนี่ย
ฉันว่านะ ถ้ามันอยู่ที่นี่อะก็คงดัดฟัน
ดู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 
มันก็คงจะดัดฟัน
ของจริง
เฮ้ย
ของจริง
อืม
เธอ เขาบอกว่าฟันมันอะเหมือนใบเลื่อยได้มีปลาอยู่ข้างในด้วยน่ะเห็นไหม
ฉันว่าไม่เหลือเธอ ใช่ ก็คือไอ้พวกเล็กๆอ่ะมันสามารถที่จะไปอาศัยอยู่ในนั้นได้เลยเหรอเฮ้ยดูดีน่ากลัว
ใช่ มันเป็นซากของซากของฉลามอะ ฟันฉลามเนี่ยเหมือนใบเลื่อยเลยนะ
เฮ้ย แหลมมากเลยเนาะ
ใช่
ไม่น่าล่ะถ้ามันงับทีนึงก็คือไม่เหลือแล้วอะเออ
อุ้ย จริง ฉันนี่
แล้วเราก็มองมันไม่เห็นว่ามันจะมาเมื่อไหร่เฮ้ย
อีปลาหมึกปลาหมึก โอ้ยหมึกยักษ์เธอรู้จักอันนี้ไหมคลาเคนน่ะ
อุ้ยฉันไม่รู้ว่าอุ้ยแต่เธอดูดิ
โธ ที่มันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นหมึกยักษ์ในตำนานอะไรอย่างเงี้ย
แหละ แต่ฉันว่ามันน่าเกลียดอะดูสิตามันก็เยอะอะ
อี หนวดมันตะปุ่มตะปอมตะปุ่มถ้ามันมาจับเธออย่างนี้เลย
เฮ้ยอะไรอะแจ็คกี้
อะไร นางเงือก อะไรอ่ะ
นั่นมันคน
หรอเออใช่ใช่ใช่
แต่ฉันมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มือ เราก็จับลงไป จับลงไป เฮ้ย
มองไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ย นั่นน่ะสิมันเป็นมือฟลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเธอ
อ่ะอันนี้หุยฉลาม
ฉลาม ฉลาม
เฮ้ย
โธ่โธ่โธ่น่ากลัว
เฮ้ยน่ากลัว นี่ถ้าเราแบบ
อยู่อ้ายอ๋อ
เฟก
เป็นแอนิเมชันหลอกให้ตกใจ
แอนิเมชันเฮ้ยแต่มันก็น่ากลัวนะถ้าเราเจอในชีวิตจริงนะฉันนี่ไม่กล้าว่ายน้ำลงไปในทะเลเลยนะ
อุ้ย เธอถ้าฉันจินตนาการฉันลงไปเนี่ย
อ่าอันนี้เรือโบ๊ทเรือยอชต์เรือจอร์จ
อยู่ในอ่าง กับปลาวาฬ
อ่ะ
โอ้ยวาฬไม่ใช่ปลา
เฮ้ยเธอดูดิ มันใหญ่กว่าเรืออีกอะ
เชอ วาฬน่ะมันเป็นสัตว์ใหญ่ที่สุดในโลกนะ เธอดูสิ
แต่มันไม่ได้กินคนใช่ไหม
มันไม่กินคนมันไม่กินคน
ฟันมันไม่ได้เหมือนฉลามใช่ป่ะ
ใช่ มันไม่กินคนแต่มันงับคนไปเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
ก็คือลืนลงไปทั้งตัว
ใช่มันแบบมันไม่เคี้ยวไง
อ่ะอันนี้
เอ้ย
เฮ้ย
ปลาอันนี้ปลาปลานี้น่ากลัวมัน
ปลานิโม่หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เธอ มันอยู่ใน
แต่มันตาโบอะเธอดูสิ
น้ำลึกเฮ้ย ว้าย
เหมือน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 ปลาเอเลี่ยนอะเธอ
ใช่ ไอ้พวกสัตว์ทะเลที่มันอยู่ลึกๆอ่ะมันจะเหมือนเอเลี่ยน
ฉันว่านะเป็นร้อยร้อยปีแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่า
อุ้ยอุ้ยอันนี้
มันเป็นของพวกเอเลี่ยนหรือเปล่าอ่ะ
อะไรอ่ะ อยู่ในอควาเรียม
ไม่ใช่อ่ะที่เราเข้าลงไปดำน้ำแบบร้อยร้อยเมตรนั่นหรือเปล่า
ก็นี่ไงในท่อนี้ไง
ไปดูฉลามอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ
เออ เขาบอกว่า
อุ้ยแต่ปลาเยอะมากเลยนะ
ห้ามจะว้าย
โอ้ย เจอในชีวิตจริงก็แบบ
กรี๊ดอะต้องร้องกรี๊ดออกมาเลยอะ
ฉันกรี๊ดเลยนะใช่ถึงแม้มันจะ กระทำอะไรเราไม่ได้อ่ะเออเจียวเฮ้ย
ใช่ ฉันก็ต้องกลัวแหละอุ้ยอุ้ยอันนี้สระน้ำหรือทะเลว้าย หลอกให้
มาแนวเดิมมาแนวเดิม
เออมาแนวเดิมอีกแล้วต่อหลอกให้ตกใจอีกแล้ว สระน้ำ
หลอกให้รักให้รออยู่อันนี้หลอกให้กลัวฉันเสียวจะตายอยู่แล้ว
แล้ว อุ้ย เธอถ้าสระว่ายน้ำบ้านเธอมีฉลามอะ
ฉันว่านะก่อนที่จะมีฉลามมันมีจระเข้
อะไม่มีจระเข้หรอมันเป็น
เฮ้ย
สระมรกตกรีน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อันนี้นักดำน้ำเขาจะดำลงไป
อ่า
ในแสงแดด
ดำผุดดำว่าย
ในที่แสงแดดส่องไม่ถึงนะ
อ่า ใช่
แล้วมันจะเป็น เฮ้ย เธอเธอไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาโอ๊ยอะไรอ่ะมันเหมือน
เธอดูดิ มัน มองไม่ชัดอ่ะเธอ
มันเหมือนแบบ มันจะกินไอ้คนคนนั้นน่ะ
เสียว
จะบ้าเหรอเฮ้ย
นั่นน่ะดิ
ฉันไม่อยากไปแล้วทะเลอ่ะ
อ่ะอะไรอ่ะ
นีโม่
โอ้ยอนิเมะหรือเปล่าเธอหรือว่าจริงอ่ะเฮ้ยฉันว่าจริงอ่ะ
ฉันว่า หนู
เออดูดิ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยแต่ตามันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ว้ายเธอ เห็นไหมเมื่อกี้ เฮ้ย อันนั้นมันเป็นแค่ตัวล่อ
ใช่ เฮ้ยน่ากลัวเธอ
เอออันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
อ่ะอันนี้ของจริง มันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแมวน้ำ
ไม่ใช่ดิแจ็กกี้แต่ทำไมคอมันยาวอ่ะ
ใช่ ว้าย
เป็นเต่าหรือเปล่า
อีอีอี
เต่าพันปีเนี้ย
อี
ร้อยล้านพันปีเนี้ย
ฟันเยอะมากเลยอ่ะ
เออแล้วแบบขึ้นแบบ ละเกะละกะด้วยเนาะ
อีมาก
ไอ้อะไรอะตัวอะไรอะหมึกหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ แมงกะพรุนเอ้ยแมงกะพรุน แมงกะพรุนโอ้เธอขนลุก
เฮ้ย คนทำไมใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหโห
ใหญ่กว่าคนเฮ้ย
ว้าย มันเหมือน
มันชักใยด้วยอะ
ใช่แล้วมันเหมือน
อะไรอะ
เหมือนเราอยู่ใน
เออ
โลกที่มันกว้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยโลกมหัศจรรย์น่ะ
โลกมหาศาล อะเออ เฮ้ยกลัว
ไม่เอาอ่ะฉันกลัวทะเลอ่ะ ฉันกลัวทะเลอ่ะ
นั่นน่ะดิตอนเนี้ยฉันไม่กล้าไปดำน้ำเลยนะ
เฮ้ย
ฉันกลัว
ฉลาม
เฮ้ยเหมือนงูเลยอะ
เธอฉลามโอ้ยอันนี้ของจริงนะเนี่ยเธอดูดิ
จริงดิ ก็มันเคลื่อนไหวซะขนาดเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงเลย
มันจะ มันงาบคนไปหรือเปล่าวะ มันงับไปหรือเปล่า
เป็นอยู่ในทะเลจริงๆอ่ะ
มันงับไปแล้วใช่ไหม
ยังหรอกฉันว่า อ่า
มันอะไรอ่าเหมือนเอเลี่ยนอ่ะเธอหน้ามันหน้าตาแปลกๆเฮ้ย
อันนี้เหมือนกบเคโร อืม เฮ้ยคนตัวเล็กแค่นี้เองเหรอ
มาดูดิเฮ้ยแต่มันเป็นปลาจริงๆ
อ้ายอย่า เฮ้ยมันกินเข้าไปแล้ว
เอเลี่ยนชัดๆอะเธอแล้วแต่มันมาจากโลกอวกาศหรือเปล่าแล้วก็ตกลงไปกับซากเครื่องบินอะไรเงี้ย
ฉันจะ ฉันจะอ้วกเลยอ่ะ
ซากอวกาศเงี้ย
ซากยานอวกาศเหรอโอ้ย
เออ เฮ้ยแต่ปลานี่เยอะมากเลยอะมันจะตมันจะกินหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
อี
การกินการกินของปลาวาฬอ่ะมันก็จะงาบไปอย่างเงี้ย
คือแบบ
แล้วก็ลืนบึกลงไปเลยอ่ะ
แบบเหมือนฝูงปลาเข้าไป
ใช่ โห
เชื่อเลยแหละก็ถ้ามันงับเราไปอ่ะเออ
ใหญ่กว่าเรืออีกอ่ะ ปลาวาฬวาฬอ่ะโอ้วาฬไม่ใช่ปลานะคะทุกคน
มันเป็นสัตว์เลี้ยง ที่แสนน่ารัก เฮ้ย คิดได้ไงอ่ะโอเคอันนี้อะไรเอ่ยใต้ท้องทะเลอีกแล้วใช่ไหม
อี
อ๋อ
เหมือนงูอ่ะ เคยเห็นไหม งูน้ำอ่ะใช่ไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืมเธอฉันจะไม่ไปทะเล ดีแล้วที่ฉันอยู่เชียงใหม่
ฉันไม่ไปหรอกฉันกลัว
เฮ้ย
ทะเลอ่ะมีอะไรก็ไม่รู้
เขาถึงบอกไงทะเลก็มีชีวิต
ลึกลับ ทะเล
นี่แหละ
ก็มีหัวใจ
เฮ้ย
ถ้าเที่ยวทะเล
น่ากลัว ต่อไปอยากฉันจะไม่กลับไป
ฉันไปแต่ฉันจะไม่ลงน้ำ
<laughs> หมายมีความหมายอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เป็นฉลาม เธอเธอเธอฉลามอยู่ข้างล่าง
มาจากน้ำหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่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 นั่นไงนั่นไงอ้าว
อ้า โอ้ my god
เฮ้ย
เฮ้ยจะทันไหมอ่ะเธอเธอว่ามันจะรอดไหมเฮ้ยเสียวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลุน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 เฮ้ยลงไปทำไมล่ะ
อ้า มันเล่นอ่ะมันไม่ได้โดดอ่ะมันเอาตัวรอดแต่เสียวอ่ะเฮ้ย
เธอฉลามมันอยู่ใกล้ใกล้แค่เอื้อมเลยอ่ะ
เธอถ้างับไปทีนึงอ่ะก็คือแบบ ขาขาด
อ่า อันนี้อันนี้
อ่าอันนี้อุโมงค์ปลาเธอ
ลงไปแล้วแบบรู้สึกแบบ
ไม่รู้ว่ามันจะดูดเราไปหรือเปล่าอ่ะเออ
จะกระเดียมปะเออเออเออเธอดูดิ
เฮ้ยฉันเคยแบบตอดปลาแล้วมันจะดูดเราแบบชึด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 
อุ้ย เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเธอ
เป็นอุโมงค์ปลาแบบน่าจะเอาแบบ
คือวนไปแบบนี้เลยนะ
แล้วก็น่าจะเอาสวิงอะตักเนาะ
ตามเข็มนาฬิกาเออแต่ว่าฉันกลัวว่ามันจะดูดเราลงไปข้างล่างไงเหมือนน้ำดูดเงี้ยน้ำวนอะ
โอ้น้ำวน
เฮ้
เฮ้ยกลัว
ย